สบายดีครับผู้ชมชมควายอยู่ตลาดหนองแกอำเภอเมืองเล็ดครับ เอาเท่าไหรลูกนี่
ห้องเก้าเก้าหาร้อยพ่อ
ผูให้แม่ด้วยนี่
ปูค่ะปู
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนุ่มน้อยสายตา
อืม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ แข้งขาก็ดียาวดีอยู่ สูงร้อยเท่าไรล่ะ
ร้อยสามเจ็ดค่ะ
อืมลูกลูกไผนี่
ร้อยสามเจ็ด ฉลามชน
อืม ต่อรองได้
ได้ค่ะพ่อ
เอาฝากเบอร์โทรลูกสาว
ศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
ว่า ห้อย
ห้อยหมูกาลสินธุ์ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว มันหมานะลูกเด้อ ห้อยพอสวัสดีครับ
มาดีมาดี
เอามาขายให้ซื้อด้วยนี่
เอามาขายเอามาขาย
เอาจักบาทละเนี่ย
เก้าพันหา
เก้าพันห้าภูบ่
แม่แม่แม่
เออ เอาไปพอไป
สีมันดี
มาตั้งตีสาม
ผูหูแม่ลูก
แม่ค่ะ
อืม ลูกไผ
ลูกจะสั้นค่ะ
โอ้ หน้าตาไหม เครื่องได้ ตาแต้มแก้มจ้ำเปิดไว้เท่าไหร่ละ
วันที่มันหาค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาท สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกค่ะ
อืม โอ้ สีเหลืองหุยเลย ต่อรองได้นะลูกเนาะ อืม เอาไผมังน้ำฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดเก้า
แปดหนึ่งสาม
ศูนย์แปดหนึ่งสามจากสายลูก อืมงามหน้าตาไหมลุงเล็กขายเมื่อแล้วบ่ลุงเล็ก ขายเมื่อแล้วบ่อาดมันหมานแต่เด้อขอบคุณ เป็น
หมอเนื้อครับ เนื้อซื้อเหมือนค่อยหมอ
เออเออเออบ่เป็นหยังว่าแต่มันหยังว่าแต่ได้เงินว่าแต่ได้ขายเฮาเออ
มันท้องอยู่บอกคุณหมอ
คุณหมอมันท้องไหม
ไปก้มดูดิมันฉี่
มันท้องไหมคุณหมอ ได้ไม่ต้องห่วง
แม่ลูกคือแม่เดียวครับเด้อนี่
แม่เดียวค่ะแล้วก็ตัวผู้
แม่เดียวครับ
ตัวนี้ตัวผู้อะเอาเท่าไดอานี่
ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สิบเก้าค่ะ
หมื่นเก้าตัวนี้เดอันอา
ตัวนี้ยังยังบ่จักเลยเพื่อนจับไว้เพื่อนครับ
โอ้
เพื่อนเอารถไปจอด
อืม
นี่มองนี้กัน
หมื่นเก้า ลุงสวัสดีครับ แม่เดียวบ่
เดียวครับ
แม่เดียว ผสมไปตัวนี้
ว่าครับ
เปิดไว้เท่าไหร่บ่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันบาท โอ้เงี้ยสูงร้อยสามสิบบวก ตัวนี้เด้
ตัวนี้มันมันเหรอครับ
มันจะเอาเจ้าบาท
ตัวนี้ได้เก้าหก
เศร้าหกงัวส้นกันอย่าให้มันส้นนั่นตัว ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ตัวอะไรคือเขา
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าไป
สามหกเก้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
จากไสครับ
ละเอียดเนาะนี่
เอามันหมานนะครับเด้อปุ่มนี่ยักษ์โตลูกไส้นี่
นี่สองตัวนี้
แม่แม่ทั้งสองบ่เอาเท่าไหร่ล่ะ
โตครับไฟเนี่ยครับ
เพื่อนเนี่ยโตละสามสิบเก้า
บัวครับสองตัว
คู่เนี่ย อืมสามหมื่นเก้าคือเรา
เขามาแล้วของมันหมด
คนเดียวไปขายงัวคนแล้วเอาเฮ้ย ลูกไส้มาผู้เดียวแต่ลูก
มากับหมูครับ
ปาดที่เรื่องเรียนอยู่สั้นไหน
มหนึ่งครับ
โรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนพดุงนารี
พดุงนารีสารคามพุ่นไป
ครับ
ปาดเก่งแต่ว่าซอยพอซอยแม่ผู้ผู้แม่นี่
ห้วยผูครับ
เอาเจ้าบาทลูกไส้
ห้องไว้สิบเกตครับ
ห้องไว้หมื่นเจ็ดห้องไว้หมื่นเอ้าแต่ทั้งรถก็คือกักคือกักคือบันเอ้ามันจะลงรถได้บ่ล่ะกัน มานำกันติลูกนี่ ตัวนี้เอาเท่าไหร่ตัวเถิกนั่นน่ะเอาเท่าไหร่ลูกไส้ฮะยังก่อน
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าอันนี้หมื่นเท่าไหร่ก็ลูก
หมื่นเกตครับ
หมื่นเจ็ดอันนี้สองหมื่นเก้ากล้วยผูกับไอ้ายเวียดนามมาให้ไปจักเทียไป
บัว
อืมอืมซอยพ่อแม่ทำมาหากินฝากเบอร์โทรลูกไส้
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สามเก้าห้าหนึ่ง
อันนี้โรงเรียนไหนนี่
โรงเรียนผดุงนารีครับ
เออมานำกันผดุงนารีอันเอาปากเบอร์โทรตัวนี้เฮาอะ
ศูนย์แปดศูนย์
ว่าไป
สามเก้าหนึ่งแปดสี่ศูนย์เก้าครับ
อ่าห้อยหยัง
หอยกิ้วครับ
ห้อยเจ้าของกันละห้อย <laughs> เอ้ยเอาซอยพ่อเมียหากินลูกเขา อันนี้เอาเท่าไหรครับนี่ เอาเท่าไหรนี่
หมื่นหกพันหา
ท่องไป
ห้องเลยสามเดือนกว่า
สามเดือนกลัวาประกันทองแล้ว
เขาว่ามากกับว่ามาน้ำ
โอ้
แม่ลูกสาวมันก็มีแต่เขาบ่ขาย
โอ้
ลูกสาวมันสิงามอย่างทัน
อืม
เอาแต่แม่มันใหาย
ให้หมื่นเท่าไหรก่อน
ห้องหมื่นหกพันหา
หมื่นหกพันหาโอ้
ความสูงร้อยสามสิบเอ็ด
อดซ่อนนะ เอออืมหมื่นหกพันหาครับ
เป็นตาสื่อบ่
เป็นตา
ถูกแห้ง
ต่อได้อีกวะนี่
ต่อได้
เอาฝากเบอร์
หาศูนย์แปดหก
ว่า
สองหกสี่เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
จากไสครับ
จากศรีสะเกษ
อ้าวมันหมันรับส่งอยู่ตัว
บ่ขัน
คือกระทั่งไปสุวรรณภูมิไปนี่ส่ง
เออตรงตรงกันคุยราคาอีกนึงราคา
เอาเอาเอาครับ มันหมานครับ อันนี้ขายเหมือนหรือเปล่าครับ อันนี้แม่ลูกวะนี่ เอาเจ้าบาทครับ
มาสามหก
สามหกแม่ผสมไปอ่ะ
จากคนมามาแล้วล่ะข้อยก็บ่
อืมสามหกตัวนั้นเด้
ค่อยซื้อ ตัวนั้นเท่าใดบุ
สองห้าโอ้เอ็นเตียบเฉียงเลยนี่
งานงามตัวนี้
งามยาวดีอยู่ อืมเอาฝากเบอร์ฝากเบอร์ด้วยล่ะ เอาป๋า
เอาศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
ว่า
หกแปดศูนย์สามห้าสองสี่
ห้อยหยังก่อน
ห้อยผู้ทราบมันค่อย
เออมันมา
ครับครับ
ซื้อได้อาจารย์
เออซื้อเก็ตให้อยู่หันขายว่าจะได้อยู่ เอาสบายดีครับ